อุ๊ย เกรทวรินทร์แวะมาบอกรักแม่ที่ร้านทอง แต่สายตามีพิรุธหนักมาก มีโมเมนต์ความเกรียนให้ได้ฮากันท้องแข็งกันอย่างต่อเนื่องสำหรับเกรทวรินทร์ปัณการพระเอกหนุ่มซุปตาร์ขวัญใจแฟนละคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโพสต์ภาพล่าสุดบนอินสตาแกรม @great_rider10 ในตอนที่เจ้าตัวเดินทางไปเยี่ยมคุณแม่กุ้ง หรือเจ๊กุ้ง ที่ร้านทองซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัว เพราะถึงแม้ว่าโพสต์ดังกล่าว เกรทวรินทร์จะได้เขียนแคปชั่นน่ารักน่ารักส่งตรงไปถึงคุณแม่คนเก่งให้ชื่นใจว่าแวะบอกรักแม่สักนิดนึง แต่ด้วยแฮชแท็กที่ระบุข้อความแฮชแท็กรหัสเซฟอะไรครับ รวมถึงสายตาของพระเอกหนุ่มในภาพถ่ายที่แนบมาด้วยกัน ซึ่งแสดงออกถึงความมีพิรุธหนักมาก ก็ทำเอาแฟนคลับที่ได้เห็นแทบจะกลั้นขำไม่ได้กันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์และเสน่ห์ความน่ารักของแม่ลูก ครอบครัวปัณการที่ชวนให้รู้สึกอารมณ์ดีจริงๆ ขอขอบคุณภาพ great_rider10 ภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ